ว่าวันนี้นะครับจะมาแนะนำในเรื่องของการสั่งสินค้าตัวทดลองก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปอัปเกรดนะครับ ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดว่าคนใหม่ไปกดอัปเกรดตำแหน่งก่อนนะฮะการกดรับสินค้าฟรีนะครับจะเสียสิทธิ์ไปเลย เพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่จะไปอัปเกรดหนึ่งก้อนห้าก้อนสิบก้อนหรือยี่สิบก้อนก็แล้วแต่นะครับเรามาทำการกดรับสินค้าฟรีกันก่อนนะครับกดไปที่ฉันก่อนนะครับทุกคนแล้วก็เข้าระบบเนาะนะครับเดี๋ยวก็ขอเข้าระบบของโจ้ก่อน ครับทีนี้เมื่อมากดเข้าระบบแล้วนะครับอืมนะฮะจิ้มไปที่ฉันนะครับทุกคนนะนะครับแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนนะฮะ จิ้มไปที่ฉันนะครับแล้วก็ไปเลื่อนหาให้เจอแถบสีแดงกดรับสินค้าฟรีกดเข้าไปนะครับแล้วก็เลือกเลยนะครับใครจะเลือกอะไรนะครับเพราะว่าสินค้าที่แจกให้ทดลองมีอยู่สี่ตัวนะครับมีสบู่มีโฟมมะขามมีสครับมะขามแล้วก็เอวาคอลลาเจนเจลลี่นะครับในกรณีนี้พี่โจขอเลือกเป็นสบู่นะครับอ่าคลิกเข้าไปสบู่นะครับ จำนวนหนึ่งก้อนนะครับถ้าเกิดเกินไว้สั่งเกินหนึ่งเกินเกินเกินกว่าหนึ่งก้อนนะบริษัทไม่ส่งจ้ะนะครับ แล้วก็นะครับเราก็เลือกนะฮะวิธีการจัดส่งก็จัดส่งเคอรี่นะจ๊ะวิธีชำระเงินด้วย คิว อาร์ Cash นะครับแล้วก็เลือกข้อมูล ผู้สั่งซื้อเนี่ยนะครับตรงนี้นะก็คือข้อมูลในการจัดส่งให้เรานั่นแหละนะครับถ้าเราไปแก้ไขมีชื่อมีมีเอ่อที่อยู่อะไรในในข้อมูลส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนะเราก็ใช้คำว่าใช้ข้อมูลสมาชิกแต่ถ้าใครยังไม่ได้ไปแก้ไขตรงนั้นนะครับให้คลิกคำว่าใช้ข้อมูลในแบบฟอร์มต่อไปนี้จัดส่งนะครับแล้วเราก็ใส่ชื่อนามสกุลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับลงไปให้ครบนะจ๊ะแล้วก็กดเอ่อ ยืนยันการสั่งซื้อนะครับพอกดยืนยันการสั่งซื้อปุ๊บนะครับหน้าระบบมันจะเด้งไปที่เอ่อ คิว อาร์ code ที่แล้วก็เราก็แคปตรงนั้นนะครับแล้วไปสแกนจ่ายผ่าน เอ่อ mobile banking นะครับอืมเป็นอันว่าจบเรื่องนะครับในเรื่องของการสั่งซื้อสินค้าทดลองนะ นะครับทำแบบนี้นะนะครับแล้วคราวนี้นะครับเมื่อเราสั่งซื้อสินค้าทดลองแล้วนะเราต้องการที่จะอัปเกรดตำแหน่งหนึ่งก้อนห้าก้อนสิบก้อนหรือยี่สิบก้อนนะครับเราจะต้องมากดตรงนี้นะครับบรรทัดแรกเลยครับไอเนี่ยนะฮะแถบสีแดงดำนะครับคำว่าอัปเกรดสมาชิกนะครับจิ้มตรงนี้นะครับทุกคนนะแล้วเราก็มาเลือกครับว่าเราจะอัปเกรดตำแหน่งอะไรหนึ่งก้อนเป็น C เราจะอัปเกรด ซี เอ็ม ก็คือสบู่หนึ่งก้อนนะฮะห้าก้อนก็เป็น เอ็ม ดี หนึ่ง สิบก้อน เอ็ม ดี สอง ยี่สิบก้อน เอ็ม ดี สาม หรือจะเป็นชุดเอ่อ Body Love นะฮะเป็นชุดดูแลสุขภาพนะครับหรือจะเป็นสตาร์นะครับอันนี้เราเลือกเลยนะครับสมมติถ้าเกิดว่าเราต้องการอัปเกรดหนึ่งก้อนนะฮะ อัปเกรดหนึ่งก้อนเราก็คลิกไปที่ ซี เอ็ม สบู่หนึ่งก้อนแล้วก็กดที่รูปรถเข็นเนี่ยนะครับนะฮะเนี่ยเห็นไหมครับรายละเอียดจะบอกว่า ซี เอ็ม สบู่หนึ่งก้อนร้อยกรัมนะครับ พี วี ร้อย พี วี นะครับ point หนึ่ง point ราคาต่อชิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับแล้วคราวนี้ เราก็มาเลือกวิธีการจัดส่งเช่นเหมือนเดิมนะครับหนึ่งรายการก็คือหนึ่งในหนึ่งรายการก็คือเราต้องเลือกจัดส่งทุกครั้งนะครับจัดส่งเคอรี่นะแล้วก็วิธีการชำระเงินด้วย คิว อาร์ Cash นะครับแล้วก็ที่อยู่นะครับก็เหมือนเดิมครับใครมีที่อยู่ในข้อมูลในระบบอยู่แล้วก็ใช้ก็ไปกดที่ใช้ข้อมูลสมาชิกแต่ถ้าใครยังไม่ได้ไปแก้ไขหรือเพิ่มเติมที่อยู่นะครับให้ใช้ใช้ใช้ข้อที่สองนะครับใช้ข้อมูลในการแบบฟอร์มต่อไปนี้แล้วเราก็ไปกรอกชื่อที่อยู่นะครับเบอร์โทรในการจัดส่งอะไรต่ออะไรนะครับแล้วก็กดยืนยันการสั่งซื้อนะกดยืนยันการสั่งซื้อแล้วก็มันจะเด้งไปที่หน้าหน้า คิว อาร์ code นะเราก็แคปแคป คิว อาร์ code ส่วนนั้นไปสแกนจ่าย กับ Mobile Banking อีกเหมือนเดิมนะครับเป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับแล้วทีนี้ เมื่อเราไปสแกนจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะครับทุกคนก็กดมาที่หน้าหลักนะนะครับกดมาที่หน้าหลักแล้วก็มากดที่ฉันใหม่ ถ้าตำแหน่งของคุณนะครับยังไม่ขึ้นก็ให้คุณนะครับออกจากระบบนะครับออกจากระบบก็คือจิ้มจุดจุดจุดสามจุดเนี่ยนะครับแล้วก็ออกจากระบบ นะฮะออกจากระบบแล้วก็ล็อกอินเข้ามาใหม่นะครับตำแหน่งของคนใหม่ก็จะเปลี่ยน ทันทีนะครับผม นะฮะใครยังไม่เข้าใจหรือใครมีข้อสงสัยอะไรก็ทักถามพี่โจ๊กเข้ามาได้นะจ๊ะนะครับดูคลิปนี้จบลงไปทำตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า